สำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0924465664 ค่ะ หรือ add ไลน์สอบถามได้ที่ Line แอดนะคะ @carcamkorea ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวการติดตั้งจอ Android นะคะ กับรถ Toyota Harrier นะคะ ตอนนี้ลูกค้าเลือกเป็นจอ แรม 8 ROM 128 พร้อมกล้อง 360 นะคะ ตอนนี้จะเป็นขนาดจอ 10 นิ้วค่ะ ความคมชัดจะเป็นระดับ 2K นะคะ ตัวนี้ นี่ก็จะมีแอปต่างๆที่เราลงไว้ให้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราจะดูเป็น 360 นะคะ จะมีรูปหน้า 360 ให้แบบนี้เลยค่ะ สามารถกดดูมุมด้านหน้านะคะ หลังซ้ายขวาได้หมดนะคะ หรือเราจะดูเป็นแบบ 2D ก็ได้ค่ะ โอเค ถ้าเราจะเลื่อนรถนะคะ ให้กดเข้ามาตรง 360 แล้วก็เลือกด้านหน้าแบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วเราเลื่อนรถดู แล้วก็จะเลื่อนไปด้านหน้านะคะ เราก็จะสามารถดูมุมสิ่งกีดขวางด้านหน้าได้นะคะ เขาก็จะโชว์เป็น 360 นะคะ แล้วก็จะโชว์เป็นแบบ 2D นะคะ หรือตอนที่เราเข้าเกียร์ถอยนะคะ เขาก็จะตัดเป็นกล้องถอยให้อัตโนมัติแบบนี้นะคะ การโชว์ฝั่งซ้ายมือจะเป็น 360 นะคะ ฝั่งขวาก็จะเป็นภาพกล้องถอยให้ค่ะ อันนี้เราสามารถเปลี่ยนสีรถได้นะคะ กดตรงการตั้งค่านะคะ อันนี้ก็จะมีรุ่นรถต่างๆ ให้เราเลือกใช้แต่ละรูปแบบนะคะ แล้วก็จะสามารถเปลี่ยนสีรถได้นะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวแท็กสไตล์ตรงนี้ได้นะคะ กดตามรูปแบบที่เราต้องการได้เลยค่ะนี่ก็กดกลับนะคะ นี่ก็จะมีแอปที่เราลงไว้ให้นะคะ ก็จะมีตัว YouTube Van นะคะ จะเป็น YouTube แบบไม่มีโฆษณาค่ะ ตอนนี้สามารถรับชมได้ยาวๆเลยนะคะ
Okay, are you ready?
ปุ่มพวงมาลัยใช้ได้เหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงกดถัดไปได้หมดนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ระดับเสียงจะเป็นระบบ DSP นะคะ เสียงดีมากเลยนะคะตอนนี้
มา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 บอกพเรศพเรศชอบลายแต่วอเอเอเอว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 อเอ
แล้วก็กดกลับได้เลย
เอวอเอเอวอพเรศพเรศชอบลายแต่
เลื่อนหน้าจอลงมาแบบนี้นะคะ กดกลับได้
วอเอเอวอเอเอวอเอ
ก็จะมีแอปการนำทางตัวนี้นะคะ จะเป็น Google Map แบบ ออนไลน์นะคะ ลูกค้าต้องแชร์ hotspot ให้จอนะคะ สั่งงานผ่านเสียงได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ ก็จะมีแอป FWIP TV นะคะ จะเป็นช่องฟรีทีวี 3579 นะคะ กดเลื่อนลงแบบนี้นะคะ หน้าจอเขาก็จะเต็มแบบนี้เลย กดทดลองฟรีค่ะ แล้วก็เลือกช่องที่เราต้องการรับชมนะคะ การทำงานก็ตามความเร็วอินเทอร์เน็ตเราเลยนะคะ ตอนนี้เขาก็จะ run ให้ เปลี่ยนช่องค่ะ กดกลับนะคะ แล้วก็เลือกช่องที่เราต้องการเปลี่ยนนะคะ
รำแค่ไปขอร้องคุณน้ำพึ่ง ว่าให้มาพูดความจริงกับคุณวดีว่ารำไม่ได้เป็นเมียน้อยใคร
ภาพคมชัดมากเลยนะคะตอนนี้ นี่ก็จะมีแอปตัว Look TV นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นทีวีออนไลน์ค่ะ Netflix นะคะ ลูกค้ามีรหัสผ่านก็ลงทะเบียนเข้าใช้งานได้เลยนะคะ ต้องการดาวน์แอปตัวไหนเพิ่มเติมเข้ามาที่ Play Store นะคะ ลงทะเบียนผ่าน Gmail ได้เลยค่ะ Sygic นะคะ จะเป็น map แบบออฟไลน์นะคะ ตอนนี้ไม่มีเน็ตก็สามารถใช้งานได้นะคะ เคลียร์แอปให้กดที่มุมขวาตรงนี้นะคะ กดตรงรูปถังขยะก็เคลียร์แอปทิ้งได้เลยค่ะ ถ้าต้องการเล่น2หน้าจอนะคะ เลือก1แอปพลิเคชันก่อนนะคะ แล้วก็มุมขวาตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็กดตรงมุมบนตรงนี้นะคะ แล้วเราก็เลือกแอปที่2ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะสามารถ ทั้งฟังเพลงนะคะ แล้วก็ใช้งาน Google Map ไปพร้อมๆกันได้ค่ะ กดเต็มหน้าจอนะคะ กดเลื่อนแบบนี้ได้เลยนะคะ
แต่กินบ่หมด ว่าอยู่อีหยังวะ